สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับ ประจำวันนี้วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมก๊อฟ ณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกับภาพของบรรยากาศตลาดที่เรียกได้ว่าจริงๆก็ถือว่าดูดีอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ้านเราจริงๆก็มีความตึงๆอยู่พอสมควรนะครับ ก็ลักษณะตลาดในเช้าวันนี้เคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่เป็นเขียวสลับแดงนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ในโซนแบบแคบๆเขียวบ้างแดงบ้างนะครับ บ้านเราเองก็ปรับตัวขึ้นมาช่วงเช้าอยู่ในแดนบวกก่อน แล้วก็มีการสลับลงมาเล่นแดนลบบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ โดยรวม sentiment ผมว่าก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วในช่วงเมื่อวานนี้ วันนี้ก็อาจจะมีจังหวะในการพักบ้าง sideway ออกด้านข้างบ้างนะครับ ประเด็นภายนอกจริงๆถือว่าเคลียร์ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อวันอาทิตย์จะมีในเรื่องของการที่ สหรัฐเนี่ยทางด้านของทำเนียบขาว แล้วก็ ฝั่งของวุฒิสภาเองเนี่ยคุยกันเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการผ่านกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมีการเอาเข้าสภาทั้งสองสภา ก็คิดว่าวันพุธเนี่ยน่าจะเรียบร้อย แล้วก็ประธานาธิบดีโจไบเดนเซ็นนั้นก็จบนะครับ ในเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้ในช่วงของต้นเดือนหน้าเนี่ยก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับ ก็แปลว่าจะเริ่มผ่านฉลุยแล้ว ฉะนั้นก็ไอ้ภาพเดิมๆที่มันเคยกดดันอยู่มันก็จะหายไปนะครับ ตัวของบอนด์ยิลด์เองที่มันเร่งตัวขึ้นมาแรงๆ จนทำให้ความน่าสนใจของตลาดหุ้นเนี่ยลดลงเนี่ยมันก็จะเริ่มผ่อนคลายลงมา แรงกลับเข้าซื้อบอนด์ยิลด์มันก็จะมีมากขึ้นนะเนี่ยไอ้แรงกลับเข้าซื้อบอนด์นะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเองก็จะเริ่มกลับมีแรงซื้อกลับแล้วนะครับ ตัว bond yield ก็จะเริ่มโดนกดลงมา ฉะนั้นเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยภาวะที่เป็น risk on มากขึ้นเนี่ยมันก็จะหนุนตัวของ movement นะครับ หนุนตัวของการลงทุนเนี่ยให้มันดูโอเคดูดีมากขึ้น แต่ประเด็นหลักๆเองเนี่ยของบ้านเราเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่ในประเทศเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองนะครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก วันนี้จะมีการประชุมของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการคุยกันหลักๆคือของพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย ในเรื่องหลักๆคือหาตำแหน่งประธานสภาว่าควรจะต้องเป็นของใครนะครับ ก้าวไกลก็อยากได้นะครับ เพื่อไทยก็อยากได้นะครับ แล้วก็ไปดูกันที่กระทรวงต่างๆ รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ ว่าจะเป็นใครบ้างนะครับ ก็ตอนนี้จากโพลล่าสุดก็จะแบ่งกัน สิบสี่ กระทรวงนะครับ ก้าวไกลเอาไป สิบสี่ กระทรวงนะครับ อ่า แล้วก็เพื่อไทยก็เอาไป สิบสี่ กระทรวงเหมือนกันนะครับ คือเขาก็บอกว่าอันนั้นคุณก้าวไกลคุณเอาไปอย่างงี้นะ สิบสี่ กระทรวง บวกนายกรัฐมนตรีหนึ่งคน เพื่อไทยก็บอกว่าฉันขอ สิบสี่ กระทรวงเหมือนกัน บวกประธานสภาหนึ่งคนเนี่ย วันนี้ดูซิว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหมนะครับ แล้วก็อาจจะมีคุณ วันนอร์ วันอาจภูวทาได้อีกสักหนึ่งกระทรวงนะครับ ก็เป็นพรรคของประชาชาตินะครับ เขาก็แบ่งตามเสียงที่เขาคำนวณเอาไว้ ส่วนพรรคร่วมเนี่ยจะไม่ค่อยได้ รัฐมนตรีนะครับก็จะเป็นพรรคไทยรักษาชาติพรรคเสรีรวมไทยพรรคนี้ก็จะเป็นไม่ตำแหน่งรัฐมนตรีไม่น่าได้อาจจะมีไทยรักษาชาติได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยสักหนึ่งกระทรวงอะไรประมาณนั้นนะก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงบ้างซึ่งถ้าจริงๆทุกอย่างมันเคลียร์วันนี้คุยกันเรื่องประธานสภาได้เนี่ยไอ้ความไม่แน่นอนหรือข่าวในเรื่องการเปลี่ยนพรรคเปลี่ยนขั้วอะไรมันจะเริ่มจางลงมาฉะนั้นความไม่แน่นอนของตลาดมันก็จะมันจะลดลงภาพตลาดก็จะดูดีขึ้นแต่ในกรณีกลับกัน ถ้าเกิดว่ามันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับก็คือคุยกันออกมาไม่รู้เรื่องยังไม่สามารถหาที่ตกลงได้ข่าวพวกนี้มันยังมีอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนคงเปลี่ยนขั้วมันก็ทำให้ตลาดเองเนี่ยความน่าเชื่อถือก็หายไปกับการที่จะตั้งรัฐบาลได้เร็วนะครับมันก็จะจางลงไปทุกทีนะครับกกต.ก็ยังไม่ประกาศผลอีกฉะนั้นก็ยังเหมือนเดิมว่าจริงๆคีย์หลักจริงๆต้องรอให้กกต.ประกาศแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายเราจะมีการประกาศตัวเลขส่งออกนำเข้าด้วยก็จะมาอยู่ในช่วงบ่ายสองนะครับจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างดูดีนะหลายๆตัว ส่งออกเนี่ยจะติดลบน้อยลงนะครับล่าสุดอยู่ที่ระดับเราลบสองแต่อย่าลืมว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยคาดกันไว้ลบเยอะมากแต่ออกมาก็ไม่ลบเยอะอะไรนะครับรอบนี้คาดว่าโอเคจะออกมาลบน้อยนะครับมันอาจจะออกมาบวกก็ได้ซึ่งถ้าออกมาบวกจริงๆนะหรือออกมาลดลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยมองว่าหุ้นในกลุ่มที่เป็นกลุ่มส่งออกมันจะได้รับการประโยชน์มันจะรับแรงเก็งกำไรกลับเข้ามาซึ่งถ้าเรายึดโยงกับตัวเลขที่ผ่านมาภาพของการส่งออกเราที่ทำได้ดีในช่วงที่ผ่านมาก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ ที ยู นะครับตัวของ จี พี เอส ซี นะครับ ที เอฟ จี ซี พี เอฟ พวกนี้ก็ถือว่าได้รับประโยชน์มีโอกาสในการที่ราคาจะค่อยๆฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับส่วนสำหรับไปในถัดไปในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการประชุมกนง.ซึ่งอันนี้ส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับคือตลาดทุกอย่างรับรู้กันไปหมดแล้วว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับที่ระดับราว ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กนง.ก็จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปนะครับแต่ว่ารอบนี้เราคาดว่าน่าจะเป็นการขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วนะฉะนั้นก็ถือว่าก็โอเคดูดีในระดับหนึ่งเพราะเศรษฐกิจบ้านเรามันไม่ได้แบบปี๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นเขาก็จะขึ้นมาขึ้นมาให้ระดับมันค่อนข้างโอเคแต่เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยประเทศอื่นก็จะเห็นชัดนะครับว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำกว่า ฉะนั้นระยะสั้นเองเนี่ยค่าเงินบาทมันเลยมีจังหวะในการอ่อนค่าที่อีกคีย์นึงจริงถ้าไปดูกันกับในภาพของโดยรวมเนี่ยตอนนี้ตลาดไปคาดหวังว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกแล้วอีกอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับซึ่งเรามองว่าไม่น่าขึ้นนะแต่ตลาดเริ่มมีการเบสไปมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีความชัดเจนในเรื่องอัตราดอกเบี้ยมากขึ้นของเฟดเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพตลาดจริงๆดูบวกมากกว่านี้อีกนะครับก็อาจเดี๋ยวติดตามกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มอื่นจริงเรายังชอบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแบงค์นะครับตัวของค้าปลีกอันนี้ยังชอบอยู่แต่ว่าตัวที่วันนี้น่าสนใจน่าเล่นก็จะเป็นพวกของกลุ่ม ขายส่งออกนะครับเนื้อสัตว์นะครับหรือว่าสินค้าเกษตรพวกนี้จริงๆก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ตัววันนี้ที่เราเอามาแนะนำกันนะครับก็จะเป็นตัวของ ที เอฟ จี ราคาจริงๆผมว่าโอเคนะ ระดับหนึ่งมีการที่มีสัญญาณในการยก low แล้ว แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในโซนด้านล่างนะครับ มีการทำ spinning bottom นะครับในภาพ weekly เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็สัปดาห์นี้พยายามที่จะยืนเหนือแท่งเขียว ฉะนั้นเนี่ยโอเค ตรงนี้มันมีโอกาสในการลุ้นดีดตัวกลับขึ้นไปที่แนวต้านหลักๆของเขาบริเวณ สี่จุดแปดแปด สี่จุดแปดหก ได้นะครับ ก็ลุ้นนะครับ จริงๆย่อลงมาตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าซื้อสะสมได้นะครับ จุดในการ stop loss อยู่ที่บริเวณ สี่จุดสองสี่ หลุดว่าคัดทิ้งนะครับ ลุ้น rebound ขึ้นมาค่อนข้างดูดี ส่วนภาพของตลาดบ้านเราเองยังไม่ค่อยไปไหน หลักๆยังอยู่ในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงอยู่ครับ แต่ว่ายังยืนเหนือบริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ วันได้อยู่นะ คือพยายามกระตุกขึ้นมาแล้วนะครับ พยายามวันนี้เมื่อเช้าก็พยายามจะขึ้นไปทำ new high ในภาพระยะสั้น แต่กำลังยังค่อนข้างอ่อนแรงอยู่พอสมควร ก็มีการย่อลงมาหาบริเวณ อี เอ็ม เอ สิบ วัน ซึ่งณปัจจุบันยังพอยืนไหว ผมเชื่อว่าหลักๆเองรอดูช่วงบ่ายมากกว่า ช่วงเช้าอาจจะนิ่งๆทรงๆหน่อยนะครับ แต่ช่วงบ่ายถ้าเกิดว่าทุกอย่างโอเคดูดีก็จะค่อยๆ perform ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้ารัฐบาลยังไม่เคลียร์ก็จะเนี่ยช้าๆกระตุกกระตุกแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ จริงๆก็ตลาดก็จะอึดอัดอยู่ช่วงนี้ก็ยังมีความอึดอัดอยู่พอสมควรเหมือนกันครับสำหรับภาพของตลาดนะครับคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้ หลายๆตัวพรุ่งนี้จะมีเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ เอาหุ้นเข้าไม่ว่าจะเป็นตัวของ Macro ก็ยังเผื่อว่า perform ไม่ดีนะครับ แต่อาจจะระมัดระวังแรงแรงขายแนวต้านบ้างสำหรับตัวของแบงก์เอง K-Bank เนี่ยยังทรงไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ รอเป็นจังหวะในการคือมันดูดีแล้ว แล้วมันยังเป็นภาพการพักอยู่ยังพักไม่เสร็จ ก็อาจจะเป็นรอรับจังหวะในโซนด้านล่างก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบเข้านะครับแนวรับอยู่ที่โซนหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแถบบริเวณนั้นนะครับ แล้วอีกทีหนึ่งก็ลงมาแรงๆเนี่ยบริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งผมว่าโอกาสในการย่อลงมาแรงๆแบบหนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันมันเริ่มยากขึ้นทุกวันนะ ก็รอดูนะครับ ส่วน เอส ซี บี เหมือนเดิมก็คือจริงๆแถบบริเวณเนี้ยหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยหนึ่ง รับได้ หนึ่งร้อย บาทคัดทิ้งนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมก่อนนะครับ สวัสดีคุณป่านนะครับ สวัสดีคุณแม่ สวัสดีคุณนิตยานะครับ สวัสดีคุณปัทมนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกัน ท่านใดมีคำถามจริงๆสามารถที่จะส่งเข้ามาได้เลยนะครับ เราจะได้ตอบคำถามให้นะครับ อืม แนวโน้ม บี บี ไอ เค บี บี ไอ เค วันนี้ก็ถือว่าดูดีแต่มันขึ้นมาติด สองร้อย วันพอดีเลยอะ แล้วมันเป็น สองร้อย วันที่มันก็มีนัยยะนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับมันลงมาหา อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน แล้วมันก็ยืนไหวยืนไหว สุดท้ายพอมันหลุดมันก็บึ้งลงไปเลย แล้วมันก็เริ่มพยายามฟื้นขึ้นมา พอขึ้นมาปุ๊บก็มาติด อี เอ็ม เอ สองร้อย วันอีก ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเลยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีความแข็งแรง อยู่ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็อยู่ในกรอบที่เป็นทิศทางขาขึ้นด้วยตรงนี้ ฉะนั้นเลยตึงไหมผมว่าตึงนะ ฉะนั้นใช้ความระมัดระวังดีกว่า แต่แถบบริเวณนี้ไม่แนะนำให้ได้ราคา แล้วก็จริงๆใครเป็นจังหวะเล่นสั้นเนี่ยอาจจะต้องเป็นจังหวะในการขายแบ่งขายอะไรบ้างนะครับ ถ้ามันสามารถเบรกผ่านในโซนด้านบนได้ โอเค มันก็จะขึ้นไปต่อแนวต้านอีกทีก็บริเวณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบหก แถบบริเวณนั้นสำหรับตัว บี บี ไอ เค นะครับ ที เอช ที เอช โอเคนะ จริงๆก็คือลงมาลึกแล้วก็เป็นจังหวะที่อยากที่จะ rebound ผมว่า ที เอช ดูสวยกว่านิดนึงนะครับ ราคาเนี่ยเหมือนมีลักษณะของการที่เตรียมเบรกแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆปรับตัวเฟอร์ต่อเฟอร์อ่า perform ขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นก็มีโอกาสในการที่จะค่อยๆฟื้นตัวนะครับ แนวต้านที่บริเวณหนึ่งบาทหกสิบ อันนี้จริงๆ โอเคนะ ผมว่าดูดีกว่า บี บี เค นิดนึงนะครับสำหรับตัว ที เอช นะครับ ส่วน K-Bank เมื่อกี้ไปแล้วนิดนึงก็คือว่าราคามันย้อยลงมาที่ low เดิม แล้วก็ก่อนหน้านี้มันทำ high ใหม่ไม่ได้ ฉะนั้นมันมีโอกาสในการที่จะลงมาพักได้นะครับ ส่วนกรอบในการพักเนี่ยเราก็ดูตรงนี้นะครับ เขาทำ high ใหม่ไม่ได้เนาะ ก็มีโอกาสในการที่จะอ่อนลงมานะครับ แนวรับอีกทีอยู่ที่เนี่ยโซนบริเวณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า แถบบริเวณนี้นะครับ ที ยู ที ยู ขึ้นไปหาแนวต้านที่ สองร้อย วันแล้วไม่ผ่านมีการกระตุกลงมาแต่ยืนเหนือบริเวณเส้นแนวโน้มขาขึ้นได้อยู่ในช่วงบ่ายถ้าประกาศดีเนี่ยมีโอกาสในการกลับขึ้นไปหา สิบหก แต่แนวต้านอยู่ที่ สิบหก บาทอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเล่นสั้นๆเก็งกำไรทำกำไรระยะสั้นเนี่ย สิบหก บาทจะเป็นแนวในการที่ขายก่อนในระยะสั้นนะครับสำหรับตัวของ ที ยู ก็เล่นได้นะ จังหวะนี้ก็น่าจะดีดขึ้นไป แต่ว่าแนวต้านจะอยู่ติดอยู่ที่บริเวณ สิบหก บาท จี พี เอส ซี จี พี เอส ซี ย่อลงมาน่าเก็บนะครับ แล้วก็จริงๆแกว่งอยู่แถบๆนี้สามารถทยอยเก็บสะสมได้นะครับ มัน มันลงมาตึงแล้วแหละ แล้วก็ลงมาแบบโอเคอ่ะ มันอยู่ในโซนที่อยู่ในสถานที่ข้างล่าง downside ผมว่าต่ำมากๆแล้วนะครับ ย่อลงมาแถบๆบริเวณ ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบแปดจุดห้า เนี่ย จริงๆรับได้ หลุด ห้าสิบเจ็ด บาท คัดทิ้งเหมือนเดิม เนี่ยแถมให้กราฟก็จริงๆดูดีเหมือนกันนะ คือกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่จริงๆพร้อม rebound ถ้าจริงๆผมว่ามีการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลอะไร กลุ่มเนี้ยมีโอกาสในการ rebound กลับได้ค่อนข้างดีพอสมควรเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าจะมีการเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะ แต่ว่าสัญญาณมันก็เริ่มโอเคว่ามันมันลงมาแล้ว แล้วมันก็มีจังหวะในการที่จะค่อยๆแบบฟื้นตัว หรือมีจังหวะที่เหมือนพยายามที่จะค่อยๆดีดตัวกลับขึ้นมาในโซนด้านบน จริงๆถือว่าไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ แล้วก็ราคามันลงมาเรียบร้อยแล้วไง เราผมว่ามันเลยเป็นโซนในการแบบซื้อสะสมได้นะ ตัวของกราฟ ตัวของ จี พี เอส ซี เนี่ยนะครับ แต่ บี กิมยังอยู่แบบสูงไปนิดนึงนะครับ เลยอยากให้มันมันไม่ได้ลงมาเยอะนะในช่วงที่ผ่านมา ก็อยากให้มันลงมามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อนะครับ สำหรับตัว ซี เอช จี ก็เล่นมาแล้วเก็งกำไรกับเรื่องโควิดกันอีกครั้งหนึ่งก็มีจังหวะในการที่จะ rebound กลับขึ้นมานะครับ ในโซนด้านบนนี้บริเวณ สามจุดสี่ คือขึ้นมาก็พยายามแบ่งขายบ้างนะครับ อันนี้เล่นเก็งกำไรระยะสั้นไปได้นะครับ แต่ขึ้นมาก็พยายามแบ่งขายไปบ้างนะครับ เอ็กโก เอ็กโก ราคายังไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ ยังซึมๆอยู่ในโซนด้านล่างนะครับ จริงๆซื้อสะสมได้ไหมผมว่าจริงๆแอบเก็บสะสมได้นะ แต่ว่าอยากให้ตั้งจุด stop loss ไว้นิดนึงนะครับ สมมุติเราซื้อสะสมทำเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท จุดในการที่เราจะ stop ออกไปคือบริเวณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดห้า ถ้าหลุดปุ๊บเนี่ยเราพยายามไปก่อนเพื่อที่จะมาพิจารณาใหม่ ไม่งั้นมันจะติดหุ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคไม่แย่นะครับ อ่า เจมาร์ท เจมาร์ท เนี่ยก็ trading ในกรอบเหมือนเดิมเลยนะครับ กรอบเดียวกับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็คือมันอยู่ในกรอบนี้แหละ พอมันขึ้นมาในโซนด้านบนติดมันก็จะลงมานะติดไม่ผ่านก็จะลงมา ก็จะเดี๋ยวก็จะเหวี่ยงลงมาเนี่ยกลับมาอยู่ใต้ สิบ วันใหม่ ก็จะลงมา สิบเจ็ดบาทห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอลงมางี้ก็ถ้ายืนไหวก็เด้งกลับขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด บาท จะ trading ในกรอบที่เป็น sideway ฉะนั้น เจมาร์ท ก็จะเล่นในเชิง sideway มากขึ้นนะมันลง มันหยุด มันเริ่มชะลอการอ่อนตัวลงแล้ว แต่ว่ามันถามว่ามันจะเปิด upside เป็นแรงๆเร็วๆไหมผมว่ามันยังไม่ได้เห็นภาพชัดขนาดนั้น ก็จะช้าๆอยู่นะครับสำหรับตัวของ เจมาร์ท นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ไม่ได้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็ยังมีความของความตึงๆ เดลต้าก็ยังดึงๆขึ้นมาบ้างเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวของเดลต้าก็ขึ้นมาจริงๆเนี่ยไอ้นี่ก็เดลต้านี่ก็เป็นตัวสำคัญนะที่ดึงตลาดขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้มันขึ้นมาจะอยู่แนวแนวต้านแล้ว เก้าสิบแปด เก้าสิบแปดจุดห้า ชั้นจริงถ้าเดลต้ามีจังหวะในการตบลงมา ก็ก็ถ่วงตลาดได้พอสมควรเหมือนกัน เอส ซี บี ลงมาเก็บได้ ปตท.ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ปตท.เนี่ยตัวใหญ่ๆเองก็แกว่ง sideway ก็ลงมาอย่างนี้ ใครจะรับก็จริงๆก็แอบรับได้ สามสิบบาทจุดสองห้าเนี่ยเป็นแนวรับนะครับ K-Bank เมื่อกี้ไปแล้วเนาะ บี เอช บี เอช ก็ยังพักอยู่นะก็ยังเป็นจังหวะในการพักอะ่ะ คือหลังจากขึ้นไม่ไหวเริ่มทำโลทำโลเนี่ยทำโลใหม่ก็จะเป็นจังหวะในการพักนะครับสำหรับตัวของ บี เอช แมคโครก็ไม่น่าจำเป็นต้องรีบไล่นะคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้อ่าเนอร์ เนอยังเป็นขาลงอยู่เลยนะครับ เนอยังเป็นขาลงอยู่ยังไม่ค่อยไหวนะครับ เนอยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็ยังยังลงไหลๆลงอยู่ ก็จริงยังไม่ต้องรีบน่าสนใจอะไร รอให้แบบมันพักอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ ทิสโก้โอ้ยทิสโก้รับเท่าไหร่ไม่ต้องรีบเลยฮะทิสโก้คือราคามันคือมันลงมาแล้ว แล้วก็ลงมาอยู่แนวรับแล้วปันผลมาปึ้งลงมาหาแนวรับสำคัญเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ดีดกลับดีดกลับเป็น V พอ V มาตรงเนี้ยมันอ่าแนวต้านแล้วอะคือมันเลยไม่เป็นโซนที่ไม่น่ารับ คือถ้าทิสโก้จะลงอีกทีนึงเนี่ย สมมุตินะว่ามันตรงนี้มันย่อทิสโก้ก็คือต้องมารอรับแบบลึกนิดนึงครับ อย่างน้อยก็คือแบบสี่ เก้าสิบสี่บาทนะครับ หรือแบบโซนบริเวณสักเก้าสิบสามบาทบวกลบอะคือไม่ไม่ต้องรีบไล่เลยครับสำหรับตัวทิสโก้ เพราะมันไม่ใช่รอบในการขึ้นอยู่แล้ว มันเป็นลักษณะปกติของเขาเวลาปันผลออกมาแรงๆ มีการ rebound กลับขึ้นบ้าง เดี๋ยวมันก็จะเนี่ย rebound กลับ เดี๋ยวมันก็จะย่อลงมาใหม่ แต่ย่อลงมาอีกทีนึงมันก็จะไม่ได้ทำ low ใหม่ทำอะไร มันก็จะฟื้นขึ้นไป ฉะนั้นยังตรงนี้ไม่ต้องรีบไล่นะครับ เราเอาช้าๆไปนะครับ ส่วน อ่า เอส ซี ซี ราคายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ คือขึ้นมาหา สองร้อย วันแล้ว แล้วก็เริ่มพักแล้ว ฉะนั้นตรงนี้จะมีการลงมาพักหรือลงมาปรับฐานใหม่ รอให้เขายกโลเรียบร้อยก่อนนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ คือรอบนี้ลงมาเนี่ย ถ้าสมมติลงมาลงมายืนอยู่ประมาณสัก สามร้อยสิบ นะครับ สามร้อยเจ็ด ได้แล้ววกขึ้นเนี่ย อันนี้โอเค แต่ถ้าแบบลงมาแล้วต่ำสามร้อย อันนี้แย่นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมว่าโอกาสในการต่ำสามร้อย ยากนะ แต่โซนนี้มันยังไม่ขึ้นหรอก เพราะอะไร เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยก็จริงๆติดแล้วนะครับ แล้วเราเห็น indicator ไหมครับเนี่ยในโซน weekly เนี่ย เห็นไหม ก็คือแถบๆเนี่ยมันคือเป็นโซนที่แบบ เนี่ยมันเป็นแบบโซน overbought อะฉะนั้นขึ้นมาก็จะตึง ตึงก็รอให้เขาลงมาเพื่อลดความร้อนแรงของเครื่องมือก่อน แล้วพอลงมาสักพักหนึ่งยืนไหวเนี่ยวกขึ้นได้เนี่ยจะดูดีเลยสำหรับ เอส ซี ซี จะเป็นการซื้อเล่นรอบใหม่ดีๆ นั้นก็รอก่อนนะครับ รอก่อนเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้อย่าง อย่างที่เรียนไปเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ตลาดหุ้นมันยังอยู่ในภาพของการรอจังหวะรอซื้อไม่ได้เป็นจังหวะต้องรีบไล่นะครับ มันยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่งในโอกาสถัดๆไปหรือในวัน พฤหัสนี้นะครับ วันนี้ผมก็เพจอาจารย์ไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์เอล่าก็ขออนุญาตลานักลงทุนท่านนักลงทุนท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ รวยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
รู้ทันภัยร้ายจาก เอส เอ็ม เอส ระวัง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงให้คลิกลิงก์ หากได้รับ เอส เอ็ม เอส โดยใช้วิธีการส่งลิงก์ ห้ามกด และกรอกข้อมูลใดๆเป็นอันขาด เพราะหากกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวจะทำให้สูญเสียเงิน และถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ก่อความเสียหายได้ หากได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าไว้ใจ ควรจะตรวจเช็คกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้แน่ใจก่อน เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเอง ไม่คลิกลิงก์ ไม่กด ไม่กรอกข้อมูล อย่าหลงกลมิจฉาชีพ